สวัสดีครับ พบกับผมพารีวิวไปทั่ว คลิปนี้จะมารีวิวสนาม YRU Stadium ของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา บรรยากาศภายในสนามจะเป็นยังไง เรามาชมพร้อมๆกันครับทุกคน
นี่คือสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา YRU Stadium เป็นสนามกีฬาที่มีมาตรฐานขนาด 6,000 ตารางเมตร
ฐานศึกษาแห่งนี้มีความจุประมาณ 2,200 ที่นั่ง จะเปิดใช้งานเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 แล้วก็จะใช้เวลาในการก่อสร้าง 2 ปี จะเปิดบริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันพฤหัสเวลา 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
โดยมีวัตถุประสงค์ 3 ข้อด้วยกันค่ะ 1. เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะหลักสูตรพละศึกษาและสุขศึกษาคณะครุศาสตร์ค่ะ ข้อ 2 นะคะ เพื่อส่งเสริมสุขภาพ นักศึกษาและบุคลากรค่ะ ข้อ 3 นะคะ บริการสังคมชุมชน บุคคลภายนอกสามารถมาใช้บริการได้นะคะ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่แถวโซนหน้าสนามของ YRU Stadium นะครับ ก็มีร้านค้าหลากหลายเลยนะครับ เรามาดูร้านแรกกันก่อนนะครับ ร้านแรกก็จะเป็นร้านรองเท้ามือสองถูกๆ อีกทั้งยังมีเสื้อผ้าสุภาพสตรี เสื้อผ้าเด็ก แล้วก็กระเป๋าอุปกรณ์เครื่องเขียนครับ เรียกได้ว่ามีหลากหลายให้เลือกเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านที่ 2 แล้วนะครับ ชื่อร้านว่าร้าน Secret Coffee นะครับ พิกัดก็จะอยู่หน้าสนาม YRU Stadium นะครับ ใครที่อยากพักผ่อนมานั่งชิลกับเพื่อนๆ มาถ่ายรูปมุมสวยๆ ก็สามารถมาที่ตรงนี้ได้นะครับ
ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้าน ไอศครีมมีเส ก็อยู่หน้าร้าน สนามฟุตบอล YRU Stadium ในร้านนี้มีขาย ไอศครีมวานิลา ไอศครีมวัฟเฟิล ตัวไอศครีมโอริโอ
ก็มาอยู่ในช่วงของเวลาสัมภาษณ์แล้วนะครับ ที่วิดีโอจะเป็นอย่างไรเรามารับชมและรับฟังด้วยกัน
และก็ถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมมาร่วมคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะคะ
วันนี้ผมมาสัมภาษณ์พี่ว่าเกี่ยวกับสนามนี้คือที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับ
สนามนี้นะคะจะเป็น สนามของราชภัฏเนาะแล้วเสร็จทีนี้ก็จะมีทั้งนักกีฬา แต่จะมีทั้งนักศึกษาแล้วก็จะมีทั้งบุคลากรภายนอกที่เข้ามา ใช้สนามกีฬา ถ้าเป็นบุคคลภายนอกก็อาจจะเป็นการเช่าพื้นที่เนาะแล้วก็สนามก็จะมีความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องน้ำสนามและสนามมันจะมีการดูแลอยู่ตลอด แล้วก็จะมีความสิ่งอำนวยความสะดวกสบายแล้วก็จะมีเนี่ยพื้นที่การรองรับคนด้วยแล้วก็มาตรฐานก็ ระดับหนึ่งค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Yru Stadium สนามที่ไม่ใช่แค่สำหรับการเล่นกีฬา แต่ยังมีคาเฟ่ นั่งชิลพักผ่อนอีกด้วย บรรยากาศดีกาแฟเด็ด ใครมาเยือนที่นี่ก็รับรองว่าฟินทั้งเล่นกีฬา และพักผ่อนอีกด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ